สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ลงทุ่งลงทาเช่นเคยนะครับ ว่างก็ได้ออกมาทุ่งออกมาทาออกมาหา เห็ด ออกมาหา รังผึ้งห้างมิมพี่น้อง ช่วงนี้น้ำก็ไม่ค่อยเยอะ หมายถึงน้ำผึ้งน้ำหวานเนาะพี่น้อง มาหามิมมาหาผึ้งมาหาห้างมิมนะครับผม บรรยากาศ ในโน่นบรรยากาศใน นะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ในสระในบ่อนะครับ น้องครับผักตบผักปอด เยอะเสเหลือเกินนะครับ พี่น้องมื้อนี้ ครับพ่อมิมเกามิม พ่อเห็ดเกาเห็ด วิถีอีสาน นะครับหาอยากหากินเพิ่นว่า นะครับพี่น้อง พ่อเห็ดเกาเห็ดพ่อปลาเกาปลาพ่อกบเกากบครับผม กับบรรยากาศ นะครับวันนี้มาพ่อ ห้างมิมพี่น้องครับ รังไม่ใหญ่ เปิดว่าห้างมิมหำหมา เฮ้ยพี่น้องก็บอกบ่มวน หำหมาไปนะพี่น้องครับผมนี่ครับผม นี่นะครับ ถึงจะรังไม่ใหญ่นะครับผม หังบ่ใหญ่พี่น้อง นี่นะครับ เหมือนกันพี่น้องครับว่านะครับ จะมีน้ำหวานบ่ครับผม นะครับจะมีน้ำหวานไหม นะครับ เป็นห้างมิม มิมหำหมาพะนะเพิ่นว่า โอ้ย พี่น้องครับ ภาษาบ้านผมเอิ้นว่ามิมหำหมามิมเล็ก นี่นะครับ ครับผม นี่นะครับผมอยู่ต้นแก่ ครับพี่น้องครับผม จะมีน้ำหวานหรือไม่มีน้ำหวานนะครับผม พี่น้องครับ ดูด้วยกันนะครับ พี่น้องครับผม พี่น้อง นะครับ พี่น้องครับผม มีครับครับมีพี่น้องมีนะครับ ยังพอมีน้ำหวานนะครับ นะครับผม ยังพอมีน้ำหวาน ครับพี่น้อง นะครับผม พี่น้องครับผม ยังพอมีน้ำหวาน นะครับ ช่วง มิถุนายนนะครับกรกฎานี่นะครับไปเรื่อยๆพี่น้องน้ำหวานก็เริ่มลดลง นะครับแต่ว่าก็ยังพอมีนะครับยังพอมีนะครับผมยังพอมีพอได้กินอยู่พี่น้องคนว่า ครับอาจจะไม่เยอะนะครับผม อาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็พอมีได้กิน พี่น้อง นี่นะครับผม เอินว่านะครับผม เอินว่ามิมหำหมาปะนะ นะครับมิมหำหมา นี่พี่น้องผม ยังพอมีนะครับโอเคนะครับผม พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับ ว่างผมก็ได้ออกมานะครับไปธุระ ก็ไม่ได้มานะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง หลังจากเอาเมียมแล้วก็สิไปหาเห็ดต่อ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม